เจ็ดเจ็ดมาในไซส์
รออยู่รออยู่
เฮ้ยตายตายตาย
สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า สอง ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ แอท GasTopUp ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ คลิปในวันนี้นะครับ ผมจะเชิญผู้เล่น rank Iron ห้า คนมาเจอกับผู้เล่น rank Iron ห้า คนนะครับ แต่ผมหลอกพวกเขาว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็น Radiant นะครับผม ใครจะชนะนะครับผมและ reaction พวกเขาจะเป็นยังไง ผมบอกนะคลิปในวันนี้ก็ปั่นๆอยู่นะครับ ถ้าหากคุณพร้อมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ไปรับชมกันเลยนะครับ
ผมเป็นอย่าเล่นระยะไกลครับ
ผมเพิ่งเล่นอ่ะ ผมไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรเลย
ผมผมสโมกไม่ค่อยเป็นนะครับ
อ่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่ดูผมดูให้
ครับ
เอเงียบอยู่
เอเงียบนะ
บีครับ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 
โอเคโอเคเดี๋ยวผมไป
อะไรวะเนี่ยเออโอ้เขาคุมมันอยู่แผ่นได้แผ่นได้แผ่นได้
แผ่นเลย
เออเออเออแผ่นตรงนั้นแผ่นเดียวตรงนั้นโพสต์ดีสุดละ
เจ็ดลบสามสิบครับ
ที่ขวาที่ขวาที่ขวา
เจ็ดลบห้าสิบสองนะ
ใจเย็นใจเย็น
Last player standing.
นะครับ
อ้าวใช่
Radiant จริงใช่ไหม
Radiant Radiant
Radiant
ใช้ได้อยู่ โอเมนมามา B นะครับมา B นะเดี๋ยวค่อยให้เสร็จเอ้ยเดี๋ยวค่อยเฟดมาก็ได้
จะรอเสียง
ไปแล้วนี้
B ไม่เห็นดีนะไม่เห็นดีนะเฮ้ย B B มาครับเคโอเคโอเคผมโดนผมโดนไป
มาตัวเดียวหรือมามามาตัวเดียวหรือทุกคนครับ
ผมเห็นแค่เทลอ่ะ
เอเอโล่งนะ เอโล่งนะ
มันแค่ปลา skill ไอ้ที่มันใช้ skill ไม่ได้พี่เฮ้ยไหนมา
เอโล่งเอโล่งเอ้ยมันมาเข้ามาเข้ามาเข้า
สามละคุณ
ลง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 แบบลงเลย
ออกมาออกมาออกมาก่อนโอเค
Spike down B.
อุ้ยอุ้ย
ผมตายโทษครับ
เอา Chamber ไว้
อยู่ตรงนี้ครับ
ถอยก่อนผมถอยก่อน
ระวังตรงนี้มันเอาปืนมา เข้าแล้วมันเข้าแล้ว
เอ็มยิงทะลุกล่องเลยครับ
เอ่อ
ไม่ได้ไม่ได้คุณโกนโกนโกน
Spike planted.
โอ้โหระยะ
Feeling sight.
โอ้โหมึงเดินเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ
อืมใจเย็นนะครับ สวยครับสวยสวยสวย เราตอนนี้เราเข้าเลยเราเข้าเลยครับเราเข้าเลย
เออคุณ
อีกตัวหนึ่ง
คุณ
อีกตัวหนึงเราเข้าเลยครับสวยสวยสวย
นี่
ข้างใน
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลยเรามีสองตัวเข้าพร้อมกันนะครับ สวยครับโอ้ยสวย
อ้าว
กูเลยครับกูเลยกูเลย
มีเอ่ออะไรนะ Sheriff อยู่ข้างในนะ
ไม่เอาผมไม่เอายิงไม่คมยิงไม่คม
โอเคอะ
นี่นะ
ใจเย็นใจเย็น
เอา Sheriff มาฝากผมหน่อยได้ไหมครับ
นะ
โอเคเอ้ยคิดริเวอร์ซะด้วย
อุ้ยปืนพกกูหายออก
ใครใครอยู่กลางครับเดน่าใช่ไหมครับ
ได้
ได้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 เดี๋ยวผมไป
เสียงเอเสียงเอเสียงเอหรือเปล่าวะ
แข่งเอนะครับได้ได้
เสียงเอเสียงเอเอเอ
โอเคครับโอเคโอเค
มามาคนมามา
อ่ะ
มาสี่
ตอนนี้ผมเล่นเล่นอะไรอยู่เคสโมกปิดนะ
ดูดูหลังคนนึงครับดูดูหลังคนนึงครับ
Can't use that.
ระวังระวังระวังนะ
เอาละ
เนี่ยได้ตีละตายแล้วได้ตีละโอ้โหสโมกปิดหมดไอ้คุณพี่ก็เลยพี่ก็เลยไอ้เคียวเคียวเออเพื่อนเรา
Last player standing.
โอ้คุณตาไป
ได้สักหนึ่งคิวบนแล้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
ไหนเยอะแยะ
To work.
ตอนแรกอยู่ในฉันอยู่มันสองสามตัวมาที่หันมาเป็นตับ
ใครก็ได้เริ่มใครก็ได้
เฮ้ย
เอาอยู่นู่นหมดเลยเนี่ยมาบีหน่อย
มาบีมาบีครับกลางสักคนหนึ่งนะครับ
อ๋อมาบีนะอยู่ในซ้ายเข้าไว้เดี๋ยวอยู่กลางเอง
เออ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออไปคนเดียวพอไปคนเดียวพอ
มามามาได้สามคนหนึ่งพอนะ
กลาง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 ดูคนนึงกลางดูคนนึง
อยู่
ผิด
ตรงนี้
เกือบบินทะลุฉากออกนอกเกม
กลางมีคน
มาไหมมาไหมมาไหม
ลองนับเจนเจน
กลางมีคนหนึ่ง
อ่ะบี
ดูกลางหน่อย ดูกลาง
ระวังกลางระวังกลาง
โอเคโอเคผมผมดูนี้อยู่นะ
โมเมนต์มา
มาครับมาใน site Jett Jett มาใน site ตายครับ Jett ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโยรู้มันวางก่อน
ใจเย็นคุณ
ตายครับตาย
เริ่มเล่นต้องเล่นแล้ว
เฮ้ยเอาสวยสวยครับสวย
อุ้ยเพลงตึง
อุ้ยตึงมาก
จะจะปิดขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ้ยมาครับมาครับเออมามามาสองตัวที่ผมเห็นอะสองตัวครับสองตัว
เดี๋ยวกัน mid ไว้ก่อนแล้วกัน
กลับละ
แม่งร้อนเสียงเนี่ย
มาเยอะไหมมาเยอะไหม
เออเยอะเยอะเยอะ
เยอะครับเยอะเยอะเยอะสี่ตัวครับสี่ตัวมาสี่ตัว
ใจเย็นก่อนเดี๋ยวผมเล่นตีให้ถ้าเขาใส่มาเยอะแล้วบอกเลยเดี๋ยวผมเล่นให้
ไม่ได้ set up อ่ะ
จะตายครับ
อยู่ไกลอยู่ไกล
เฮ้ย
ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
ผมโดน
One enemy
เฮ้ยตายตายตายทับเบิลสวย
B.
มันต้องเล่นละ
สวยสวยครับสวย
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน่าสนใจดี
ขอชีวิตนี้ขอยิง Radiant ได้สักสิบ kill เหลือแล้ว
ทำไมเขาพูดอย่างนี้เขาพูดดูน่ากลัว
You want to play? Let's play.
ไอเราเราหน้าไปบีเราสโลปีป่ะ
เชียนะมันเกิน
เล่นเลยเล่นเลยดูว่าดีเข้าแล้วอะโอ้
That works.
คูณซ้ายคูณไอตรงตรงนี้ตรงนี้
เขาตัวผมอยู่
ข้างในข้างในข้างใน
ชุบไม่ได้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 
ขอโทษ
อยู่อยู่แถวเดิมครับพี่
ผมอยากชุบแต่ผมขอโทษผมทำไม่ได้
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
แปดนะแล้วพอมันมาแล้วมันตรงไหน
อันนี้ไม่ติดนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเห็นแล้ว
Last player standing.
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันมันมันชอบไหนขนาดนั้นวะ
มาร์คมาร์ค
อย่าอย่าเพิ่ง
เขาเขาไม่ได้กูเขากูเขากูเขาอะไรวะ
มาแล้วแหละ
One enemy remaining.
สี่สี่
โอ้ย
เฮ้ยพามพามผมละคุณโอ้โห
โอ้พามพามพามอยู่ที่ใครแล้ว
เดี๋ยวผมไป
พี่พามพี่พี่พี่ซื้อหน่อย
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เอเยอะ
มาดูช่วยกันดู
รีบ
สวยครับสวย
อ่ะเอมีเสียงมีอีกอะ
ยิง Chamber หน่อยดิเผื่อมันวาง trap ไว้ด้านหลังเดี๋ยวล้วงให้
ไม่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 แฟงหลายรอบแล้วไม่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 วางแถบอะ
ทำงานงานคุณลองมิดไว้ลอง
เดี๋ยวผมติไปเช็คให้ค่ะ
ยังอยู่อยู่โอ้เชิต
โดนหลัง
มิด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 
โทษครับผมโดนหลัง
เข้าเดียวไหมรอรอเข้าเดียวไหม
มันอยู่ซ้ายตัวหนึ่ง
เนี่ยเขารู้แน่เลย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไอไอ Chamber Chamber ถอยไปเลย Chamber
Planted.
ไปหาโอมิน
โอ้
ถอยไปเลยถอยไปเลยยาวยาวยาว
One enemy remaining.
ร้อย
นั่นไงแพ้แล้ว
ผมผมขอ save
ยังเร็ว
save ปืนนะ
คุณรีบเกิน แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้
อ้าวคีย์บอร์ดผมค้าง
เซฟเซฟเซฟ
อ้าวคีย์บอร์ดผมค้างเรียบร้อย
อย่าลิงพื้นอย่าลิงพื้นใช่
ปูนคีย์บอร์ดผมค้าง
เฮ้ยรอจะพอสี่สิบวิผมผมปามีดยัดเช็คเลยนะ
อืมไม่ต้องปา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 เก็บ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 
พี่โยดูผมเก็บเสียง
เอาไปเล่นเล่นแบบน้ำเราต้องเล่นแบบน้
เล่นเช้า
ำดูดูดูหลังให้หน่อยคนดูหลังให้หน่อย
ผมผมตั้งแถบไว้แล้วสามารถไปดูเลย
อย่าโผล่นะอย่าโผล่เล่นแบบน้ำเล่นแบบน้
โอเคผมยังไม่มีติว่ะเนี่ยตายถ้าตายตัวเดียวผมว่า
ำคุณคุณ
ไซเฟอร์น่าจะเช็คเลย
คุณอยากทำเล่นคุณ
ไปเลยไหม
คีย์บอร์ดผม
เสียงมันจะรัวปะเสียงปะ
ไปเลยไหมไปเลยไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
ไป
ไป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 
Cover going out.
นี่ตัวเดียวมีตัวเดียว
เช็คเช็คซ้ายให้หน่อยได้ปะ
ผมจะผมจะตบตีคีย์บอร์ด
โอ้
คุณลงไปนะ
เข้าไปเลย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 
thirty seconds left.
ยัดยัดโอ้
Spike down B.
อ๋อ
เอาเอาเอาในบนเอาอ่ะ
เฉียบ
เฮ้ยไม่ดิ
เกมอะไรแล้วนี่มันเป็นเกมจริงเหรอ พี บี ไหมเอใช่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 เมื่อก่อนผมเล่นเกมนั้นมา หลายปีละนานแล้วนานแล้ว
เองเงียบ
เกมในตำนาน
ไม่เงียบแล้วล่ะ
เงียบแล้วไม่เงียบแล้ว
เอาครับน่าจะเอนะไม่ก็มาตรงกลางนะ
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้าเกิดสไปไม่ดอกมันก็จะให้เพื่อนมาเช็คมั้งเอ้ยอย่าอย่าอย่าเพิ่งบุกก็ได้ครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งบุกกัน บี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 
ได้ได้เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
ไปเลยไปเลยไปเลย
ดีครับได้เออผมผมค้างผมโอเคมาแล้วมาแล้ว
ผมไปหลังนะ
เข้า site แล้วด้วย
ได้
เข้า site แล้วครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมกำลังไปผมไปทางหลังนะ
เข้า site แล้วครับ
หลังเคลียร์ผมกำลังอ้อมอยู่
เอาเลยยิงให้ตายให้หมด
มันติดแถบไว้มันเหมือนจะอยู่ด้านหลัง
เอาเลย
อ่ะด้านหลัง
ตายเลยเอาให้ชนะเลย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เดี๋ยววิ่งยิงโชว์เลยมานี่
ขอสักตัวก็ยังดี
ไม่มีอะไรล่ะ
ทำไมพวกคุณไม่ให้ผมเลยขอสักตัวดี
อยู่ในอนาถาเลยแล้วห้าคิวเนี่ยพอเขาได้
ลองเสี่ยงเปิดเอดีกว่า
จะเดี๋ยวผมดูกลางให้นะ
แต่ถ้าสลับฝั่งแล้วเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ย
เออใช่ใช่เขาเตรียมตัวแบบ
จากสิบสองสิบสองศูนย์กลายเป็น
หนึ่งสิบสองศูนย์แล้วแบบค่อยนะ
ไม่เอาจริง
เฮียนะถ้าแบบนั้นอะ ผมไม่กล้าออก
เขาตั้งใจเออตอนแรกเขาตั้งใจว่า
เอ้ย B B B
B B มีนะ B ครับ B B B
อ่า
ตั้งตั้งไว้
ระวัง mid ไว้ก่อนก็ได้ครับระวัง mid ไว้ก่อน
ดูไม่ได้
ลองนะลองนะครับลองนะ
ไม่เด้งไปไป
มีได้อยู่ ไม่เสียงว้าไหม
มีวับมีหลังผม
ว้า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 โอเมนเราโอเมนเราโอเมนเรา
ผมไม่รู้แถบได้ไงวะ
ไอ้ยิงวะ
โอ้ยหลังหลัง mid mid
กลางกลางกลาง
หลังได้ครับได้
เจะอยู่กลาง
เจเจอยู่กลางเจอยู่กลาง
เจเจจุ่มนี้ครับขึ้นแน่ขึ้นไปข้างบน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เจ็ดอยู่บนเจ็ดอยู่บนเจ็ดอยู่บนระวัง
เอาตีทีแล้วเจ๊เข้าเจ๊เข้าบ้านเราอะ
เฮ้ยโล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 
ไม่หรือว่าเขา rotate ปะเขา rotate หรือเปล่า
โลโลโล rotate rotate rotate
เจ๊อยู่ในสาย
นี่เขาเริ่มเอาจริงกันแล้วเขาเริ่มเอาจริงกันแล้ว
เอเอ
ผมไม่กล้า A อันนี้ A ชัวร์เลยไหม
Spike planted.
พี่พี่เอาปืนไฟฟ้ามาไหน
มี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 เมนอะเข้าพร้อมกันอะ
เมื่อกี้เสียงใครกระโดดมีเสียงใครกระโดด
ลองนะลอง
อุ้ยอุ้ยอะไรวะ
โอ้
ตาบอด
ยิงไม่ได้
โอ้เชี่ยยิงใครไม่ตายเลย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ในถ่ายในถ่ายในถ่าย
ในถ่ายครับในถ่ายใน
เออเขาเอาจริงแล้วสินะ
เขาเอาจริงแล้วคุณ
โอ้โหเป็นไปตั้งหนึ่งหนึ่งห้าเลยโคตรจริงวะ
คุณจนได้หนึ่งตาเลยดิ
ชนะละสบายละ
เข้าไหวปะ
แต่เราผมอันอันตีเข้าไปนะเอาปะ
โอเคยัดเลย
มาแล้ว
เช็คเช็ค
ให้โยรู้ไปเช็คก่อนให้โยรู้ไปเช็คก่อน
เราผมไปเคลียร์
ดูดู
ข้างในไม่เจอ
เดี๋ยวบายในห้องมีปะ
ผมไม่สลับถึงไปลองนะ
เยอะเยอะไอ้
ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี
ไอ้ตรงตรงมีมีดอยเยอะตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะสองตัวสองตัวมี Cypher ด้วยมี Cypher ด้วย
จะตายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อย
เป็นลบแปดสิบหกนะ
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงอะไรอ่ะเราไม่ได้รู้ตัวเอง
อันนี้เกมไวไป
Last round in the half.
มันไม่ดีไม่เป็น Radiant ห้า
สมเพชตัวเอง
เขาบอกว่าเกมตรงนั้น
ผมยังไม่เจอนะ site A นะ site A
B ครับ B ครับ B
อยู่เอป่ะอยู่เอป่ะ
B นะโอเค
เออ B
B B
ด้านหลังนะ
เขายอมเปิด
B เลยนะ
ก็บีแหละไปเลย
B B สองตัวครับ B สองตัวระวังนะครับระวังระวังเข้า site มาแล้วนะครับ B เจนันตินะครับลอง
ออฟผมให้ไม่ได้ออฟแล้วตัวนึงอะไม่มีกล้องกับผมไม่เห็น
โอ้โหโดนแฟด
โอ้โหผมแบบผมสองแฟนเลยอ่ะ
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวเอาโดนแฟดอีก
หมามันกัดตัวจริงคุณหมามันกัดตัวปลอม
Spike planted. One
เฮ้ยสวยครับอุ้ยขอบคุณมาก
เฮ้ยว่าจะเฟกกู้ไม่ได้
เอาจะเกิดอะไรขึ้นมา
เก็บไปก่อนวะ
เอาเอามันเกิดอะไรขึ้น
ไซ เฟอร์ขอบคุณนะครับพี่ใครยิงให้ผมอ่ะมือขอบคุณมาก
มันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ผมยิงครับเมื่อกี้ผมยิงเมื่อเมื่อเมื่อกี้ยิง
ขอสิบคิวก็ยังดี
ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อยให้
ใช่ครับ
เดี๋ยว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 เข้าดิมันมันเล็งอยู่ทั้งนั้นมันมันเล็งอยู่ระวังเรา
ตัดไปหนึ่งเคียวอยู่
เฮ้ยเล็งอยู่เล็งอยู่นะเล็งอยู่ใคร smoke นะโอเมนโอเมน smoke ให้หน่อย smoke ให้หน่อย
เออโอเคได้สิบคิวแล้ว
แฟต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 
ไปไปไป
มาเลยครับมาเลย
เร็วเร็วเข้าแพนเลยเข้าแพนเลย
หลังต้องมีตัวหนึ่ง
หลังมีตัวหนึ่งหลังเรามีตัวหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูด้วย ผมไม่อยากอันนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวผมดูข้างในนะ
มาแล้ว มาแล้ว
เกี่ยวถ้าผมดูใน site อ่ะ
ตายเกือบตายอุ้ยเราได้ one tap ด้วยนะนั่นแหละประเด็น
โจ๊ก
tap ทำงาน tap ทำงาน
ลองคนระวัง
สวยสวยสวย
อืม
พี่หลังมาตัวนี้
โอเคครับได้ได้หลังหลังหลัง
หรือว่าคน
ข้างหน้ามีนะ
Enemy remaining.
ตายครับ
หรือว่าเขาคนนี้มา
เขาปืนอะไรอ่ะเฟนซี่เหรอ
หรือเขาคนเล่นเคาน์เตอร์มาเล่น
พี่เมื่อกี้พี่เมื่อ
โอเคตรงนี้อ่ะมันมีตังค์ซื้อ skill อะ
บีครับ เอ้ย
ตรงไหนตรงไหน skill รอดได้ไงอ๋อแน่นอนผมเก่งแฮม
Spike planted.
อุ้ยอะอะยังวะ มีคนเล่นกล้องนั่นหนึ่ง
โอ้เจ็ดเจ็ดตาราง
หลังหลังหลัง
Last player standing.
โอ้โหเฮียเรือนเหลือห้าสำลีเดียวนั่งสี่
พิมพ์จีจีเลยได้ไหม
ชนะได้ครับ
จีจีเลยก็ได้
เดี๋ยวชุดดูเจ็ดตอนคัดเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โลแปดสิบโอ้ไม่มีใครยิงใครเพื่อนเลย
Win.
โบ้มากโดนเจ็ดฟาดกูรู้
คือตอนแรกอะหลุดด้วยเราเราก็คิดว่าเหมือนแบบ เออแบบแบบเออไม่ไม่ใช่ Radiant แบบ Iron Iron ด้วยกันเออ
ก็คิดตอนแรก
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยไม่รู้
จะเอาแบบ
โอเคนะครับผมคอนเทนต์ก็คือ
Iron
เดี๋ยวผมเฉลยเลย ก็คือเป็น Iron นี่แหละครับห้า Iron เจอห้า Iron นี่แหละ
โอ้โหไม่ไม่
ต้องเกงอ่ะ
แต่เจ็ดทางนั้นโหดไปหน่อย
ไม่ผมตอนแรกผมก็คิดแบบ
ไม่
ทีมนั้นเขาจะแบบ one tap ทุกคนอะไรเงี้ย
เล่นคนเดียวเองได้เลย
อืม
เขินตรงงอ
พี่ก็หลอกว่าเป็น Radiant ผมกลัวขาสั่นเลย
ดูจริงเลย
เป็นไงครับ
หลอกผมอ่ะ
เจ็ดเจ็ดไฟเจ็ดเจ็ดเป็นไงบ้าง ยิงดีดเลยดิ
Report
อย่าเอาอย่าเอาจากผมยิงโดนยิง Jett เมื่อกี้ลงนะไม่
ถ้าเอา Radiant จริงก็ไอ Iron skill ไม่จำกัดอย่างเงี้ย
นี่แค่ Iron ยังไม่รอดเลยเราเลยเนี่ย
เอาเฉลยรู้สึก
อันอันนี้ด้วยจิตวิทยาใช่ปะ
พี่ผมงงตั้งแต่ไม่มีกฎพิเศษแล้วพี่ผมงงตั้งแต่ไม่มีกฎพิเศษแล้วเพราะว่าผมดูมาตลอดจะมีกฎพิเศษ
เมื่อแต่นี่คือ Iron ห้าคนเจอ Iron ห้าคนด้วยเนี่ยคือแบบมันแบบอะไรมันแบบมันอยู่ที่จิตใจเลยตอนนี้ผมแบบอาจจะใจสั่นแล้วแบบเชี่ยแม่งเป็น Radiant ว่ะ
โอเคครับผมงั้น
ตึงมาก
มีอะไรจะฝากคนดูไหมครับผมทุกคน
เออ
เล่นคนเดียว
เออเออเออ
ไม่ครับพี่คิดได้พี่คิดไป
ขอคอนเทนต์สนุกกว่านี้ ไม่ได้ฝากคนดูหรอก ฝาก
เล่นคนเดียวพอ
ฝาก
ช่องนี่แหละ
ของช่อง
เอาเอาพี่เจนไปลงคลิปต่อแล้วก็โดนลุมด้วยห้า Iron
ต้อง Moddy ต้องรัชรายการ
เจอกันเจอกันคอนเทนต์ที่มี Iron ครับ
ได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ไฮยูทูบไฮยูทูบ
สวัสดีครับ สวัสดี
ครับทุกคนสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็น commu Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม